สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายในช่วงเช้านะคะ ก็นำผ้าสวยๆเป็นเสื้อคลุมนะคะ เป็นเสื้อคลุมผ้าฝ้ายลายราชวัตรนะคะ ดีไซน์นั้นเก๋ไก๋สวยงามนะคะ สวมใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ อัดกาวอย่างดีทั้งตัวเลยนะคะ เข้ารูปทรงสวยงามมากค่ะ เป็นเสื้อคลุมนะคะ ใคร ชอบสีไหนก็สามารถ สั่งซื้อมาได้นะคะ ก็จะมีไซส์ สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบอกนะคะ สำหรับรอบอกนะคะ ทรงสวยหรูดูแพงเช่นกันนะคะ ตรงที่หัวไหล่นั้นก็จะมีฟองน้ำด้วยนะคะ ราคานั้น เก้าร้อยเก้าสิบ บาท บวกค่าส่งอีก ห้าสิบ บาทนะคะ งานสวยมากค่ะ ฝีมือนั้นปราณีตด้วย สีก็สวยด้วยนะคะ สวมใส่สบายใส่ได้ทุกโอกาส สนใจก็เช็ครายละเอียดนะคะ ที่รอบอกแล้วค่อยสั่งซื้อนะคะ งานสวยมากๆค่ะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่ได้บวกค่าส่งนะคะ ค่าส่งนั้น ห้าสิบ บาทค่ะ